บัดนี้เป็นวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ ห้าสิบแปด ข้าพเจ้านางสาว Watsamon ภูนินวาน นัมเบอร์ ศูนย์ห้าเก้า ขอถวายเสียงสวดทยาสาธยาย พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกและมีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคทังสักเคกเมจโรปิคิริสิขารตเตจันตลิเควิมานิทิเประเทจักเมกตรุวนาคาหเนเคหวัตุมหิเกเตกุมาจยันตุเทวาชลทะสละวิสเมคันขทันทัพพนาคาตันทิตาสันติเกยังมุนิวจะวะระวจานังสะทะวูเมสุนันตุธรรมสวนากาโลยัมพทันตาธรรมสวนากาโลยัมพทันตาธรรมสวนากาโลยัมพทันตาสองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสการเรนะพุทธังปิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังปิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังปิปูชยามะสามบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังภวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังมามิ สี่บทสวดนมัสการสิกขาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิหกบทสวดสัจจกิริยาคาถานาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติมิโหตุสัพทานาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติมิโหตุสัพทานาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติมิโหตุสัพทา เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสัพยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสักเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะรหันเตหิทัสสาหิจาโลปทาตุหิเทวตายิภุเยนะสริปิติตาโหติปะวันตานังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโกจตุนังสาธุวาสกายิกานังเทวานังอาส เอตะทะโหสิอะยังโขภควาสกเกสุวิหารติกาปิลวัตถุสมิงมเหมหตาภิกขุสักเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวารหันเตหิสัทธาสหิจาโลกธาตุหิเทวตายิภุเยนะสริปิติตาโหติภควันตานังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันโนนะมะยันติเยนะภควาเตนุปสังกะเมยะมาอปุปะ อุปสังกัปมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยมาติอัตโคตาเทวตาเสยาทาปินามะพะละโวปาริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาริยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวัมเทวาสุทธาวาเสสุเทวาเสสุอันตรหิภควันตานุปุระโตอปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิ วาเทวตาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโคเอตาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายสมคตาค อิมังธรรมสมยังทักขิตาเทวะอปา ราชิสังคันติอรโคอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี ตตระภิกขโวสะทามสมา ทะหังสุจิตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุสาระทิวาเนตานิขเหตวะอินทริยานิรคันติปันทิตาติ อรโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลัง เชตวาปาลิคังอันทคีลังโอหะจะเมเมชาติจรันตุ จรันตุ จรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอรโคอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังทะขตาเสนะเตคามิสันติอปายภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายายังปะปะริปุเรสันติติอรโคภควันตาภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติทัทาขตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอาเหสุงอติตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาอาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอัตนาคะตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทเสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสุ สาธุกังมนะสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติภิกขุเตภิกขุภควันโตปัจจันโซสุงภควันตังเอตทะโวจะ สิโลกามนุสกัสสามิยัตถคุมาทัสสิตาเยสิตาคิริขภะรันกรังปะหิตตาสัมมาหิตาพุทุสิหาวาสาลาลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนาสาสุทาวิปัสสนะมนาวิลา พิญโยปัญจเตยตวาวะเนกปิลวัฏเวอโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนรติเทวกายกภิกันตาเตวิชนาทาภิกโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุราหุยานังอามานุสานาทัสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสตริง เอตังเอเกสหัสสานังอามา นุสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัพพพุสาอังหงตัพพาสัพพังอภิญญายาวาวกิตวาจักขุมาอโตอมันตยิสันทาสาวเกสัสเนรเตเทวกายาภิกตาเตวิชนาทาภิกโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโส ตัตตะสหัสสาวยะขากุมมากปิลวัฏไวทิมันโตชุติมโตวนามันโตยะสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกขุนังสติวนังชาสหัสสาเหมวัตายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมโตวนามันโตยะสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกขุนังสติวนังตตาคิราสีสหัสสายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมโตวนามันโตยะสสิโนโมธรรมนาภิกขุภิกขุนังสติวนังอิเจเตโจสหัสหัสสายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมโตวนามันโตยะสสิโนโมธรรมนาภิกขุภิกขุนังสติวนังเวสมิตาวิปัญจสตายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมโตวนามันโตยะสสิโน โมทาวานาภิกมุภิกุนังสปติงวนังกุมพิโรราชากายโกเวปุลสวิเนสนังพิญโยนังสตัสสะหัสสังยะขาปะยิปุรุปาสติกุมพิโรราชากายโกโสปะคสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตระโทปสสติคันธพานังอธิปติมหาราชาสสิโสพุทธปิตสภาโวอินานามมหาภลายทิมันโตชุติมโตวันวันโตเยสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโตตัปปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชาเอสสิโสพุตตปิตสภาโวอินทนามมหาภาลาอิทิมันโตมุชชุติมันโตวันวันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมติวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโกปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชาเอสสิโสพุตตปิตสภาโวอินทนามมหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมติวนังอุตตรัญจติสังราชากุเวโรตัสสะปสาสติยคานังอธิปติมหาราชาเอสสิโสพุตตปิตสภาโวอินทนามมหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกุนังสมติวนัง ปุริมะทิสังทัตตระโท ทักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุวิโรอุตรักทิสังจตโรมหาราชโนมหาราชสมันตาจตุโรทิสามทัตละมานาทังสุเวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนสรสาอากูวันจาวันนิสราชสา มายากุเกนทุเวเกนทุวิภุจวิพุตุสหจันทสโนกามาเสโทจะพินุมันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมันจะโยเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันธปูนคุราชชโนสโกอคูปัญจสิโคเจวาติมพรุสุริยวัชสะเอเอเตจันเยจราชโนคันธภาสหราชูพิโทโมทมานาภิกมุภิกุนังสมิติวนังอาดาคุณนภาสานาคาเวสาลาสหจัญจกากัมพัลลสตระอาคูปายาคสหยาภิติยุ ยามุนาทัตรธาจะอาคุนาคายสสิโนเอราวันมหานานาโคโสปะคาสมิติวนังเยนาครานาคาราชเช สหสาวะหะรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวะนะมัชฌปตาจิตราสุปนอิติเส เตสะนามังอภยันตะทานาคราชนามาสิสุปันนโตเคมะมะกาสิพุทโธสันหิวจหิอุปะ หะยันตานาคาสุปันนาสารณะมะกังสุพุทธาชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวะสวเสติอิทิมันโตยสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิติจปหาราโทนะมูจิสหสตัญจะปะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสนหิตวาปะลิงเสนังราหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพันทันเตภิกขุนังสมิติวนัง อาปูจะเทวาปตพีจะเตโชวโยททักขมุวรุณาวรุณาเทวสโมจเยสส สสาหะเมตากรุณากายิกาอาคุเทวยสสิโนทัสเททัสทากายสเพนันตวนินุติมันโตชุติมันโตวานาวันโจยสสิโนโมธรรมนาภิกุมุภิกุนังสติวนังเวนทุจะเทวาสหลีจะ อสมาจทุทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมัคคุปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคุปุรกิตานัคัน ตานิปุรกิตวะอาคุมันทวะลาหกาวสุนังวัสโวเสโทสักโกปะโคจะปะรินทโททัสเททัสถากายสเพนันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกุมภิกุนังสมติวนังอัตคุสาคุเทวชลมะคะ สิขาริวะอาริทกาจะโรชาจะอุมาปุพะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาอชเนชกาสุเลยะรุจิลาอาคูอาคูวะสะวะเนสิโนทัสเททัสถากยสเพนนัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมติวนังสมนามหาสมนามานะมานุสามหานุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคุหารโยเทวาเยสโลหิตวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายุสัสสิโนทัสเททัสถากายสพินานัสวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกุมขุนังสมติวานังสุกกรุภาอรุณาอากูเวคะนสาสหโอทา ตะไคหาปโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสทามัทธาหารักขชามิสกาจยสัสสิโน ทะนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเททัสถากายสเพนันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยิสสิโนโมธามนาภิโกนังสมติวนังเคมิยาตุหิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลมะเสทาโชตินามาจะอสวานิมานะระติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเททัสถากายสเพนันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยิสสิโนโมธามนาภิโกนังสมติวนัง เทเตเทวกายสเพนันตวานิโนนามะวะเยมะอาคันชุเยจันเยสทิสะสหปาวุธะชาติมัคคิลังโอคะตินนะมนาสวังทักเขมุขตรณาคังจันทวังอสิตาตังสุรัมมาปรมโตจัปุตตะอิธัมมโตสหสนังกุมารจิสัจจะสุภคสมิติงวนังสหสารัมมาโลกานังมหารัมมาภิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิมากายยสัสสิโสทัสเสอิสระอาคูปันเจวกะวสวัติโนเตสัญจะมัจฉโคอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพ เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสรัมเกมาราเสนาภิกามิปัสสากันหาสามันทัน มันทิยังเอทาคันหทาพันธทาราคินพันธมถุโวสมันตาปริวาเรนะมโวมุนจิตถะโกจินังอิติทัตตมหาเสโนกันหะเสนังเอปัสสยิปานินาตัลละมหจะสรังกตวาเทระยะถาปวุสโกเมโคธนะยันโตวะสวิชุโกทตาโสปัจจุทาวติ สังกุโทสะอะสะยังวสังตันจะสัพพังอภิญญายะโอคิตวานะจักขุมาโตอมติสัทธาสาวเกสสเนรติมาราเสนาภิกตาเตวิชนาทัพพิกโว เตจะอัตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเวตะระเคหิปกามุเนสังโลมันปิอินชยุงสเพวิชิตะสังฆามาพยติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสวกาเตนะเนสุชาตาติ